คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาวถ้ำนะ เดี๋ยวเราจะมาลองหวดพี่สาวถ้ำดูนะวันนี้นะ ว่าเรา จะได้กับเขาบ้างหรือเปล่านะ มา ลองหวดที่เบ็ด10 บาทก่อน เอาสัก10 บาทเริ่ม ค่อยๆรันมาก่อนนะ วันนี้งบเราอยู่ที่ 3,800 นะ เติมเข้ามามีเศษของเก่าเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะ ค่อยๆปั่นไป เดี๋ยวจะค่อยๆปั่นไปนะ ก็มาอยู่นะ ก็ถือว่าแต่ต้องดูไปก่อนนะ ยังพูดไม่ได้นะ หน้าเนี้ย เมื่อวานเพื่อนบอกมา แตกไป 40,000 ของ GG 789 นะ ให้ลองมาเล่นดู เดี๋ยวเราลองเล่นดู มา ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เขามีโปรอยู่นะ สมัครยูทใหม่นะ เขามีโปรเติม100ได้3 เท่าอยู่นะ ไป เดี๋ยวมาลองดูกัน หวดเบ็ด10 บาทมาสักพักแล้วนะ ผมว่าน่าจะเกินนาทีนะ เดี๋ยวลอง เบ็ด30ไป เบ็ด30ไม่มาเดี๋ยวซื้อฟรีเลย เดี๋ยววันนี้เราซื้อ free spin กัน ขอเก็บไว้ซื้อท้ายๆนะ มา scatter ไม่ลงนะ วายมา scatter มาตัวเดียวเอง ยังไง2ตัว ดูอัตราการจ่ายถือว่าใช้ได้นะ ผมว่าก็โอเคนะ ถือว่าโอเคนะสำหรับผมถือว่ารับได้นะ ผมว่าเคยเล่นกันอยู่แล้วนะเกมนี้นะ ลองดูกัน ค่อยๆหวดไปเรื่อย เพิ่ม bet ลด bet เอานะ สไตล์ผมเหมือนเดิม ใครปั่นเยอะปั่นน้อยผมไม่รู้ผมปั่นอย่างเงี้ยปั่นประสาทด้วย มา มา มาไหมอีหนู อีหนูยังไง เกลือแดกครับ มาไหมอีหนู ยังเกลืออยู่นะยังเกลืออยู่นะเดี๋ยวผมว่า สัก อีก 2-3 ปั่นนะเดี๋ยว ผมจะเพิ่มเบ็ดสูงเลยนะ ผมเริ่มมานะผมว่าเริ่มมานะ ผมว่าเริ่มมาแล้วนะเอาไงดีเรา ไป40ไป40ไป40ไป ยังเกลืออยู่นะ40นะ38นะเราจะ35นะ สไตล์ผมไง อย่างเรามันไม่เจ็บไม่จำหรอกครับ มาครับ เอาให้จำครับ เอาให้จำครับ มายังไง ยังไง ไม่มาเลยนะ3 Y 2 scatter ยังไงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไป ไปลูกไป ค่อยๆไหลไปลูกไป อีหนู อีหนูอย่าทำอย่างนี้นะลูก อีหนูสาวถ้ำ หนูจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วหมั่นเคี้ยวแล้วนะอีหนูนะ สับก่อนลองสับหลอกเขาก่อนนะ เริ่มมานะเริ่มมานะ เริ่มมานะ107นะยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะ100 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไงดีเรา เอาไงดี เดี๋ยวลดเบ็ดก่อนลดล้อหลอกก่อนล้อหลอกก่อน เห็นไหมเห็นไหมล้อหลอกเริ่มมานะ ล้อหลอกก็เริ่มมานะ เอาละเอาละ เอาละอีหนู อีหนูจะรอดไปได้ยังไงลูกเบ็ด40นะครับ มา อีหนู ทีเบ็ด10 บาทละเข้านะอีหนูนะมันยังไงลูก คลิปนี้อาจจะมีเสียงลมหายใจหน่อยนะไม่ค่อยสบายอยู่นะ เราก็มาทำคลิปให้ดูกันนะ แล้วก็มาปั่นให้ดูกันนะว่าเว็บที่เพื่อนให้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไง บูไปนะ บูไป ตามจริงเลย ยังไม่มา เดี๋ยว auto ก่อน เดี๋ยวล้อหลอกด้วย auto ก่อน เดี๋ยวล้อหลอกด้วย auto ก่อนนะ40 bet 40 10 ครั้ง400 400 1,200 1,200ซื้อนี่แม่งเลย มา ไม่เข้านัก ไม่เข้านักเราล่อเลย ยังไง ยังไง มา ไปลูก ไปลูก ลันไป ลันไปอีหนู รันที่7นะอีหนูนะ ยังไงนะ รันที่6ยังไม่มานะ ขอกินน้ำหน่อยนะ เริ่มแห้งนะ รู้สึกว่าเริ่มเกลือนะ ยังนะ ไม่น่าถึงเป้านะ ไม่น่าถึงเป้าเรานะ เหลือรันสุดท้ายนะ หัวจะเสีย อีฉันแล้วหัวจะเสีย รู้อะไรทีนี้ ไม่จะรู้หรอกรู้เลย นี่ไหม เอาไปทางเหนือแล้วนะ นี่ไหม ไป ไม่เจ็บไม่จำ auto ไปอีก10ไป ว่าไง auto ไปอีก10เอาให้รู้จักนะ เอาให้รู้จักนะ auto ไปอีก10นะ ถอนลงไปแล้ว ผมว่าผมน่าจะสวยนะวันนี้ เพราะเพื่อนผมเพิ่งถอนไป 40,000 นะ ของ GG789 นะ เพื่อนผมเพิ่งถอนจากเว็บนี้ไป 40,000 นะ เดี๋ยวผมหนีก่อน เดี๋ยวรอดึกดึก ดึกดึกอีกหนึ่งคลิป ดึกดึกอีกหนึ่งคลิป เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับวันนี้ผมว่า ไปก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับ หนีดีกว่าเรา